ร่างกายโดนความทุกข์ขย้ำอยู่ตลอดเวลา ร่างกายเปรียบเสมือนกวางตัวหนึ่ง หรืออีเก้งตัวหนึ่ง ถูกความทุกข์คือหมาล่าเนื้อฝูงหนึ่ง ไล่ตามกัดทั้งวันเลย ก็ต้องวิ่ง วิ่งหนีไป วิ่งหนีไปจนกระทั่งบาดเจ็บมาก วิ่งไม่ไหว ล้มลงตาย ร่างกายนี้ก็เหมือนกัน ถูกความทุกข์กัดทำร้ายอยู่ตลอดวัน เราก็พยายามแก้ พยายามบำบัดไปเรื่อยๆ นั่งนานมันเมื่อย เราก็เปลี่ยนอิริยาบถ มันร้อนมาก เป็นทุกข์ พอความร้อนมากไป ก็ไปอาบน้ำ เราพยายามแก้ไข เพื่อให้ร่างกายนี้อยู่รอด เหมือนกวางวิ่งหนีหมาล่าเนื้อ ความทุกข์มันไล่ขย้ำอยู่ตลอดเวลา หนีไม่พ้น สุดท้ายก็บาดเจ็บมากขึ้น มากขึ้น พออายุเยอะขึ้น บาดแผลเต็มตัว หน้าตาของเราก็มีบาดแผล มีตีนกา หน้าเหี่ยวหน้าย่น เนื้อหนังอะไรนี้ก็ถูกสูบออกไปจนเหี่ยว เหี่ยวไปหมดทั้งตัว เป็นร่องรอย เป็นความบอบช้ำที่โดนหมาของกาลเวลา มันไล่ขย้ำเอา ดูไปเรื่อยๆ ร่างกายนี้ไม่มีสาระแก่นสาร เป็นของไม่เที่ยง เป็นของที่ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่ง หมดแรงหนีก็ตาย เหมือนกวางถูกหมาไล่กัด กัดไปหลายเขี้ยว หมดแรงจะวิ่งก็ล้มลงไป เขาก็เข้ามากินเนื้อกวาง ร่างกายเรานี้ก็เหมือนกัน โดนความทุกข์ขย้ำอยู่ตลอดเวลา มีสติรู้ ลงมาก็เห็นร่างกาย ไม่ใช่ของวิเศษ ร่างกายนี้มีแต่ก้อนทุกข์ มีแต่ภาระที่ต้องดูแลรักษา เรียนปริยัติแล้วต้องลงมือปฏิบัติ การที่เราฟังหลวงพ่อก็เป็นปริยัติ เอาไปทำ ทำปฏิบัติสมถะให้จิตสงบ ทำสมถะให้จิตตั้งมั่น เจริญวิปัสสนาให้เห็นความจริง คือไตรลักษณ์ของรูปนาม กายใจ ถัดจากนั้นมรรคผลจะเกิดขึ้นเอง เรื่องที่เราจำเป็นต้องเรียนในขณะที่เราฟังอย่างนี้ เราเรียนปริยัติ เรารู้ แล้วเราก็ลงมือปฏิบัติ แล้วตรงที่สำคัญมากเลย ตอนที่เจริญปัญญา เราจะเรียนถึงสภาวะธรรมจริงๆ รูปแบบนามธรรม อันนี้ว่าไปแล้ว ก็คือการเรียนอภิธรรม แต่เป็นอภิธรรมภาคปฏิบัติจริงๆ ไม่ใช่อภิธรรมในตำรา อภิธรรมในตำรา ดีไหม ดี แต่ว่ายังล้างกิเลสไม่ได้ แล้วต้องให้เจออภิธรรมในภาคปฏิบัติเช่น เห็นราคะเกิด แล้วก็ดับ ราคะ เป็นสภาวธรรมตัวหนึ่ง ก็อยู่ในอภิธรรมนั่นแหละ เห็นโทสะเกิดแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นที่เรากำลังทำวิปัสสนาอยู่นี้ เรากำลังเรียนรู้อภิธรรมอยู่ แต่เป็นอภิธรรมภาคปฏิบัติ ทำสมถะเพื่อให้จิตมีแรงและตั้งมั่น เราก็ต้องรู้ว่าเราจะทำสมาธิเพื่ออะไร ทำสมถะเพื่ออะไร เพื่อให้มีแรง เพื่อให้จิตตั้งมั่น ตอนไหนจิตไม่มีแรง น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญที่ตัวอารมณ์ จิตก็จะมีกำลัง เพราะจิตไม่ได้วิ่งวอกแวกไปที่อารมณ์นั้น ไม่ได้วอกแวกไปที่อารมณ์นี้ เพราะจิตอยู่ในอารมณ์อันเดียว จิตก็ได้พักผ่อน จิตก็มีแรง วิธีทำให้จิตตั้งมั่นก็คือ อาศัยสติ รู้เท่าทัน พฤติกรรมของจิต อย่างเราหายใจเข้า พุท หายใจออก โธ แล้วจิตมันหนีไปคิด รู้ทันว่าจิตหนีไปคิด ไม่ได้น้อมจิตไปหาลมหายใจ ไม่ได้น้อมจิตไปที่พุทโธ แต่รู้ทันจิต ฉะนั้นสมาธิสองอันนี้ไม่เหมือนกัน อันแรกที่ทำเพื่อความสงบนั้น ตัวอารมณ์เป็นพระเอกอย่างที่จะฝึกให้จิตตั้งมั่น ตัวจิตเป็นพระเอก สองอันนี้จะแตกต่างกัน ผลที่ได้ก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราคอยรู้ รู้เท่าทันจิตของตัวเอง ทำกรรมฐานไป อะไรก็ได้ที่เราถนัด แล้วคอยรู้ทันจิตของตัวเอง พ้นทุกข์เพราะรู้ความจริง พอจิตตั้งมั่นและเป็นกลางแล้ว ก็จะเกิดปัญญา เห็นความจริงของร่างกาย ของจิตใจ เมื่อเห็นความจริงของร่างกาย ของจิตใจอย่างถ่องแท้แล้ว จะรู้เลย ขันธ์ห้า มันไม่มีอะไรมาก ขันธ์ห้า ก็มีแต่ทุกข์นั่นแหละ รูป นาม กาย ใจ นี่มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้น พอใจมันยอมรับความจริงได้ ความอยากก็ไม่เกิด เมื่อความอยากไม่เกิด ความยึดถือ ความดิ้นรน ปรุงแต่งของจิตก็จะไม่เกิด ความทุกข์ทางใจก็ไม่เกิด จิตใจมันเป็นอิสระขึ้นมา พ้นทุกข์ เพราะพ้นจากความปรุงแต่ง ความสุขที่เกิดจากปัญญา เราปรารถนาความสุขในชีวิต เราต้องรู้ว่าความสุขอย่างโลก มันเป็นสุขหลอกๆ มันสุขเพื่อให้เราทุกข์ต่อไป สุขหลอกๆ ให้เรามีแรงที่จะวิ่งพล่าน ตามกิเลสตัณหาต่อไป แล้วความสุขที่ประณีตกว่านั้น คือความสุขของสมถกรรมฐาน ความสุขของการทำวิปัสสนากรรมฐาน ความสุขเมื่อเกิดอริยมรรค เกิดอริยผล ความสุขเมื่อจิตทรงพระนิพพาน มีสติรู้กาย รู้ใจ ตามความเป็นจริง ด้วยจิตที่ตั้งมั่น และเป็นกลางเรื่อยๆ แล้วสติปัญญาจะค่อยๆพัฒนาแก่กล้าขึ้น ใจจะปล่อยวาง จาง คลาย จากโลกมากขึ้น มากขึ้น พอใจมันคลายตรงนี้ มันจะรู้เลยว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นสาระ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราถูกหลอกให้วิ่งพล่าน วิ่งพล่าน แสวงหาสิ่งนั้น แสวงหาสิ่งนี้ เพื่อวันหนึ่งจะสูญเสียมันไปทั้งหมด เมื่อใจฉลาดขึ้นมา ใจมีปัญญา เพื่อวันหนึ่งจะสูญเสียมันทั้งหมดไป ใจฉลาดขึ้นมา ใจมีปัญญาขึ้นมา ใจก็ค่อยๆสงบ ใจก็จะเริ่มมีความสุขที่แท้จริง อยู่กับโลกให้เป็นจะภาวนาง่ายขึ้น อยู่กับโลกต้องรู้จักมัน ต้องเข้าใจมัน ถ้าเราอยู่กับโลก จิตใจเราสงบสุข สบาย ตามสมควร ตามอัตภาพ การที่เราจะมาถือศีล มาภาวนา มันจะไม่มีเครื่องกังวลใจ การประพฤติตัวให้สะอาดหมดจด สำคัญ จะทำให้เรามีความสุข ถ้าเมื่อไรเราย้อนมาดูตัวเองแล้ว เราไม่เห็นข้อบกพร่อง ผิดศีลผิดธรรม หรือบางทีมองตัวเองไม่ออก พรรคพวก เพื่อนฝูง ที่ดี เขาก็เห็นว่าเราดีจริง หรือครูบาอาจารย์ เห็นว่าเราดีจริง คนอย่างนี้ใจมันสงบนิ่ง ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างสะอาดหมดจด เวลาเราลงมือภาวนา จิตมันจะรวมง่าย หายใจไม่กี่รอบ ก็จิตรวมแล้ว ถ้าฝึกจนชำนิชำนาญ นึกอยากให้จิตรวม ก็รวมทันทีเลย แต่ถ้าใจเราเศร้าหมอง มีแต่เรื่องชั่วๆ มีแต่ความหวาดระแวง นั่งให้ตาย มันก็ไม่รวม จิตมันภาวนาไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นฆราวาส อยู่กับโลก อยู่อย่างฉลาด ตั้งจิตแล้วเดินปัญญา ถ้าเราตั้งจิตมั่น มันจะเริ่มแยกขันธ์ได้ แยกธาตุได้ ค่อยๆแยกออกไป แล้วเราจะเห็นร่างกาย ที่ถูกจิตรู้ ไม่ใช่เรา เวทนา ความรู้สึก สุข ทุกข์ ในร่างกาย ไม่ใช่ร่างกาย แล้วก็ไม่ใช่จิต แล้วก็ไม่ใช่เรา เวทนาทางใจ ก็คือความรู้สึกสุขและทุกข์ ความรู้สึกไม่สุข ไม่ทุกข์ ไม่ใช่ร่างกาย ไม่ใช่เวทนาทางกาย แล้วก็ไม่ใช่จิต แล้วก็ไม่ใช่เรา กุศล อกุศลทั้งหลาย ไม่ใช่ร่างกาย ไม่ใช่เวทนา สุข ทุกข์ ไม่ใช่จิต กุศล อกุศลทั้งหลาย ก็ไม่ใช่เรา สติปัฏฐาน ไปดูตัวเอง ถนัดรู้กาย เราก็รู้กาย ถนัดรู้เวทนา ก็รู้เวทนา ถนัดจิตที่เป็นกุศล อกุศล เราก็รู้จิตไป รู้ไปเรื่อยๆ แล้วต่อมา เราก็จะเห็นทุกอย่าง ที่เรารู้ มันเป็นของถูกรู้ ถูกดู ร่างกายก็ถูกรู้ เวทนาก็ถูกรู้ จิตที่เป็นอกุศล ก็ถูกรู้ จิตที่เป็นกุศล ก็ถูกรู้ เราเริ่มเดินปัญญาแล้ว แล้วต่อมาเราเห็นความเป็นไตรลักษณ์ ร่างกายก็อยู่ใต้ไตรลักษณ์ เวทนาก็อยู่ใต้ไตรลักษณ์ จิตก็อยู่ใต้ไตรลักษณ์ อันนี้เราขึ้นวิปัสสนาได้แล้ว เราเดินไปในเส้นทางอันนี้ เส้นทางของสติปัฏฐาน เรียกว่า เอกายนมรรค คำว่าเอกายนมรรค คือทางเอก เป็นทางสายเดียว เพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้น ของถูกรู้ ถูกดู ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวเรา จุดสำคัญก็คือ เราจะต้องฝึกจิตให้ตั้งมั่นขึ้นมาให้ได้ ถ้าจิตเราตั้งมั่นแล้ว สติระลึกรู้ ร่างกาย ก็จะเห็นว่า ร่างกายถูกรู้ ถูกดู ไม่ใช่ตัวเรา ถ้าจิตเราตั้งมั่นแล้ว สติระลึกรู้เวทนา คือความรู้สึก ทุกข์ สุข ก็จะเห็นว่า ความสุขความทุกข์ ไม่ใช่ตัวเรา ของเรา ถ้าจิตตั้งมั่นแล้ว สติระลึกรู้ กุศล อกุศล อย่าโลภ โกรธ หลง มันก็จะเห็น กุศล อกุศล โลภ โกรธ หลง อะไรไม่ใช่ตัวเรา นี่เราฝึกมาก เข้ามาก เข้าเรา ก็จะเห็นว่า บางครั้ง จิตก็เป็นผู้รู้ บางครั้ง จิตก็เป็นผู้หลง จิตที่เป็นผู้รู้ มันก็ถูกรู้ จิตที่เป็นผู้หลง มันก็ถูกรู้ สุดท้าย กระทั่งจิตก็ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา คุณสมบัติของชาวพุทธที่ดี หน้าที่ของชาวพุทธของเรา ก็คือเราเป็นนักศึกษา ทำหน้าที่ศึกษาตัวเองให้ถ่องแท้ไป สำรวจใจเรา เรามั่นคงกับพระรัตนตรัยแค่ไหน หรือเราเห็นพระรัตนตรัยเป็นบ่อเงินบ่อทอง เป็นที่แสวงหาผลประโยชน์ คนจำนวนมาก เอาศาสนาไปแสวงหาผลประโยชน์ เรามีศีลดีงามไหม สำรวจตัวเอง ถ้าศีลเรายังด่างพร้อยอยู่ เราก็ยังไม่ใช่ชาวพุทธที่ดี ไม่ใช่ลูกที่ดี ของพระพุทธเจ้า เราไม่เคารพพระพุทธเจ้า ท่านสอนให้เราถือศีล แล้วเราไม่ถือ อีกข้อหนึ่งก็คือ เราเชื่อกฎแห่งกรรมไหม หรือเชื่อบ้าง ไม่เชื่อบ้าง หรือบางวันไม่เชื่อเลย สำรวจตัวเอง คนที่เชื่อกฎแห่งกรรม ก็จะเชื่อว่า เราจะต้องพ้นทุกข์ไปด้วยความเพียรของตัวเราเอง ทิ้งการมีเครื่องอยู่ของจิตไม่ได้ การปฏิบัติ จิตจะต้องมีเครื่องอยู่ ถ้าจิตไม่มีเครื่องอยู่ จิตก็เร่ร่อนไป ไม่ว่าเป็นการปฏิบัติในขั้นไหน ก็ต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ อย่าว่าแต่พวกเราเลย กระทั่งพระอรหันต์ ท่านก็ยังมีการเจริญสติปัฏฐาน เป็นเครื่องอยู่ ใช้กาย เวทนา จิต ให้ใจมีบ้านอยู่ แต่พวกเราต่างกับพระอรหันต์ตรงที่ เรายังยึดถือกาย ใจ ขันธ์ห้าอยู่ เราเจริญสติปัฏฐาน เป็นเครื่องอยู่ เพื่อให้เกิดปัญญา รู้ถูก เข้าใจถูก แล้วปล่อยวาง ในขณะที่พระอรหันต์ท่านมีกาย เวทนา จิต ธรรม เป็นเครื่องอยู่ แล้วจิตท่านพรากออกไป แยกออกไปจากขันธ์ ไม่เกาะเกี่ยว มองเห็นขันธ์ เป็นความว่าง ในขณะที่พวกเรามองเห็นขันธ์ เป็นตัวเรา ปุถุชน เพราะฉะนั้นจะทิ้งการมีเครื่องอยู่ของจิตไม่ได้ สังเกตตัวเอง อยู่กับเครื่องอยู่ชนิดไหน แล้วสติเกิดบ่อย เอาอันนั้นแหละดี สัจธรรมปฏิรูป จุดเร่งด่วนที่พวกเราต้องมี คือการศึกษา การปฏิบัติ ต้องทำ ไม่อย่างนั้นเราดำรงพระพุทธศาสนาเอาไว้ไม่ได้ คนที่จะทำลายพระพุทธศาสนา บางคนก็ไปมองว่าพวกศาสนาอื่นจะมาทำลาย พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น ท่านบอกคนที่จะทำลายพระพุทธศาสนาได้ ก็คือพุทธบริษัทนั่นเอง ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา คือคนที่จะทำลายพระพุทธศาสนา เพราะไม่ได้ศึกษาธรรมะให้ถ่องแท้ แล้วก็เชื่อ คิดผิดผิด เชื่อผิดผิด แล้วก็พูดผิดผิด ออกไป ถ่ายทอดธรรมะที่ผิดออกไป มันมีโทษรุนแรง คือบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา นึกถึงที่หลวงปู่มั่น เคยบอกไว้ว่า พระสัทธรรมเมื่อเข้าไปประดิษฐานอยู่ในจิตปุถุชน จะกลายเป็นสัทธรรมปฏิรูปทันที มันจะเพี้ยนทันที กรรมฐานที่เหมาะกับเรา การภาวนามีหลากหลาย จริตนิสัยของคน พื้นฐานดั้งเดิมมันไม่เหมือนกัน วิธีปฏิบัติของแต่ละคนจะใช้อารมณ์กรรมฐานอะไร จะใช้วิธีแบบไหน ก็แล้วแต่ แต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบกัน หัดเลือก ไม่จำเป็นต้องเอาอย่างกัน แต่มีปัญญาวิเคราะห์ตัวเอง อะไรที่เหมาะกับเรา ปัญญาที่วิเคราะห์ตัวเองออก ตัวนี้เรียกว่า สัมปชัญญะ ไปสำรวจตัวเองว่าเราควรจะภาวนาแบบไหน ภาวนาแค่ไหน ตอนนี้ควรจะทำความสงบ หรือควรจะฝึกความตั้งมั่น หรือควรเจริญปัญญา ดูตัวเอง สำรวจใจ วันไหนฟุ้งซ่านมาก ให้ทำความสงบ วันไหนจิตมีกำลังพอ รู้ทันจิตที่ไหลไปไหลมา จิตก็ตั้งมั่น ถ้าจิตตั้งมั่นแล้ว ก็เจริญปัญญา จะเจริญด้วยการดูกาย ดูเวทนา หรือดูจิต ดูธรรมก็ได้ แล้วแต่จริตนิสัย จะเจริญปัญญาในสมาธิก็ได้ เข้าสมาธิแล้วออกมาเจริญปัญญาก็ได้ เจริญปัญญาด้วยจิตที่ตั้งมั่น แล้วมันเกิดอัปปนาสมาธิเข้าฌานทีหลัง ลีลาแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ไม่มีกรรมฐานอะไร ดีกว่ากรรมฐานอะไร แต่เราต้องมีปัญญา มีสัมปชัญญะ รู้ว่ากรรมฐานอะไร ที่เหมาะสมกับเรา ไปดูตัวเอง ช่วยตัวเอง และสำรวจตัวเอง เห็นทุกข์ด้วยสติปัฏฐาน ค่อยภาวนา เริ่มจากกายก็ได้ เวทนาก็ได้ จิตก็ได้ แล้วสุดท้ายมันจะลงมาที่ ปฏิจจสมุปบาท ลงมาที่อริยสัจทุกคน เพราะถ้ายังไม่ถึงรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจ ยังไม่จบกิจในพระพุทธศาสนา เรียกว่ายังไม่รู้ทุกข์ ฉะนั้น เราดูกายก็ได้ แล้วต่อไป เราก็เข้ามาเห็นทุกข์ได้ ดูเวทนา ดูจิตแล้วก็เข้ามาเห็นทุกข์ได้ เห็นทุกข์ก็เห็นธรรม พอเรารู้ความจริงแจ่มแจ้ง กาย เวทนา จิตธรรม ไม่มีอะไร มีแต่ทุกข์ล้วนๆ มีแต่ของไม่เที่ยง มีแต่ของถูกบีบคั้น มีแต่ของที่อยู่นอกเหนืออำนาจ บังคับไม่ได้ พอเห็นอย่างนี้ จิตมันจะวาง พอจิตมันวางได้ รู้ทุกข์จนมันละสมุทัยแล้ว มันก็แจ้งนิโรธ ต้องปฏิบัติให้ครบทั้งศีล สมาธิ และปัญญา การปฏิบัติเราต้องทำให้ครบ ศีล สมาธิ ปัญญา ถ้าขาดอันใดอันหนึ่ง การภาวนาก็ล้มเหลว ศีลก็ฝึกตัวเอง ไม่ตามใจกิเลส สมาธิก็ฝึกให้ จิตใจสงบจากกิเลส ชั่วครั้ง ชั่วคราว แล้วอาศัยช่วงเวลานั้นมาเจริญปัญญา ถ้าเราเอาใจที่ปนเปื้อนไปด้วยกิเลส ไปเจริญปัญญา มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้จริงๆ ฉะนั้น ศีล สมาธิ ปัญญา เป็นของสำคัญ ขาดไม่ได้ ศีล เป็นเครื่องข่มใจ ไม่ให้ไหลตามกิเลส สมาธิ เป็นเครื่องข่มกิเลส ไม่ให้มีอำนาจเหนือใจ ปัญญาเป็นเครื่องล้างผลาญทำลาย ขุดรากถอนโคนกิเลสสามสิ่งนี้ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ขาดอันใดอันหนึ่งก็สู้ยาก สู้ไม่ไหว